สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผมสวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ไม้ที่ มีความสวยงาม นะครับพลูหัวใจแนบนะครับผม ซึ่งเป็นไม้เลื้อยนะครับผมไม้เลื้อยไม้ กระถางแขวนโชว์นะครับผมซึ่งหนุ่มเกษตรได้มาใหม่เนาะสวยงามมากๆนะครับผมซึ่งเขาก็มีหลายชื่อเนาะแต่ว่าเป็นสกุล Scindapsus นะครับเหมือนกันนะครับมีความสวยงาม Scindapsus นะครับ ใบใหญ่มากนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มของหนุ่มเกษตรนะครับที่ยาวๆไปเลยเนาะนะครับเข้าไปดูได้นะครับผมการปลูกใส่กระถางสวยๆนะ ครับผมไปชมได้ครับผมพลูหัวใจแนบนะครับสวยๆราคา เบาๆนะครับผมสวนดอกไม้ในเกาหลีใต้ครับผม